โดยปกติแล้วสำหรับเวอร์ชันหนึ่ง หัวข้อปรับต้นทุนสินค้าหรือเอกสาร ซี เอ ผู้ใช้งานจะต้องทำการระบุตัวเลขต้นทุนที่จะปรับเข้าไปเองในแต่ละรายการสินค้า จะปรับมากหรือน้อย ทางผู้ใช้งานจะต้องเป็นผู้ระบุเข้าไปเอง ยกตัวอย่างเช่น หากมีการซื้อสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา สอง รายการ ยอดซื้อของแต่ละรายการคือ ห้าพัน บาท และ สามพัน บาท ตามลำดับ โดยมีค่าใช้จ่ายในการนำเข้าอีก สองพัน บาท ทางผู้ใช้งานจะต้องไปเฉลี่ยเองว่าจำนวนเงิน สองพัน บาทนี้ จะปรับเป็นต้นทุนของแต่ละรายการสินค้าที่ซื้อเข้ามาเป็นจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งวิธีนี้มีความยุ่งยาก และทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้บ่อยครั้ง แต่สำหรับในเวอร์ชันสอง นี้ ได้มีการเพิ่มคุณสมบัติใหม่ในการช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานในการคำนวณเฉลี่ยต้นทุนอัตโนมัติให้ ในแต่ละรายการของลอสที่ซื้อเข้ามา โดยวิธีการเฉลี่ยต้นทุนนั้น จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ลักษณะ ก็คือแบบที่ หนึ่ง คำนวณเฉลี่ยตามมูลค่าสินค้าในแต่ละรายการที่ซื้อเข้ามา แบบที่ สอง จะคำนวณเฉลี่ยตามน้ำหนักของสินค้าของแต่ละรายการสินค้า ซึ่งวิธีนี้จะเหมาะกับสินค้านำเข้าที่ปกติจะคิดค่าส่งตามน้ำหนักของสินค้าด้วย และสุดท้ายแบบที่ สาม จะใช้การคำนวณตามสัดส่วนที่ผู้ใช้งานป้อนเข้าไปเอง ก็จะเห็นว่าเพิ่มความสะดวกในการบันทึกรายการ และช่วยลดความยุ่งยากให้กับผู้ใช้งานเป็นอย่างมากเลยนะคะ